สวัสดีค่ะ อาจารย์สุภาพรอุตสาหะค่ะ จากสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง วันนี้ค่ะจะชวนให้พวกเรามารู้จักกับวัคซีนพื้นฐานหรือวัคซีนหลักของเด็กไทยตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีค่ะ ความสำคัญของวัคซีนนั้นคืออะไร คือสิ่งที่เราให้เพื่อไปกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคติดเชื้อ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของเด็กน้อยค่ะ คำถามนี้ค่ะ จะประกอบไปด้วยสองคำตอบด้วยกันนะคะ อันดับแรกเราควรรู้จักวัคซีนหลักก่อนนะคะ วัคซีนหลักที่เราจะให้ลูกน้อยของเราค่ะ จะประกอบไปด้วยเจ็ดชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดแรกก็คือเราต้องรู้จักกับ บี ซี จี หรือป้องกันวัณโรคนะคะ อันที่สองก็คือเราจะรู้จักกับคอตีบบาดทะยักไอกรนนะคะ แล้วอันที่สามคือป้องกันอุจจาระร่วงที่เรารู้จักชื่อว่าโรตาค่ะ อันที่สี่ก็คือป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบชนิด บี นะคะ อันที่ห้าค่ะ จะสังเกตว่าลูกน้อยของเราค่ะ จะโดนหยอดเข้าไปในปากนะคะ วัคซีนตัวนี้คือวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอค่ะ ตัวนี้จะมีทั้งชนิดรับประทานแล้วก็ชนิดฉีดนะคะ ชนิดที่หกค่ะ เป็นรวมค่ะ รวมป้องกันโรคหัด หัดเยอรมันและคางทูม หรือในชื่อว่า เอ็ม เอ็ม อาร์ ค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ คือวัคซีนไข้สมองอักเสบ เจ อี ค่ะ และอีกคำตอบหนึ่งนะคะ เราจะรับได้ที่ไหนบ้างค่ะ สถานบริการของรัฐทุกแห่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล โรงพยาบาลอำเภอ โรงพยาบาลจังหวัด และโรงพยาบาลเอกชน รวมไปถึงคลินิกที่รักษาโรคเด็กทุกๆที่ค่ะ สำคัญมากๆค่ะ การรับวัคซีนตามนัดนั้นจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันของลูกน้อยของเราให้สูงอยู่ในระดับที่เพียงพอค่ะ กรณีที่มีน้ำมูกเล็กน้อย มีไอเล็กน้อย หรือท้องเสียเล็กน้อย สามารถรับวัคซีนได้ตามปกติค่ะ ยกเว้นกรณีเดียวค่ะ กรณีที่ลูกเรามีไข้สูงเท่านั้นค่ะ ภายในเวลา สามสิบ นาที ให้เรานั่งพักที่สถานบริการนั้นก่อนนะคะ หลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง วันให้เรากลับไปสังเกตอาการของลูกเราต่อที่บ้านค่ะ ตอบได้คำเดียวเลยค่ะว่าไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ท่านสามารถนำลูกของท่านไปรับวัคซีนได้ที่ไหนก็เหมือนกันค่ะ